ตอนนี้เรามาดูกันนะคะว่า ชูการีน่า จะทำยังไงนะคะ เวลา เรา ปลุกเธอขึ้นมา <laughs> นี่ถือว่าเป็นการรบกวนนะคะ นั่นไง อารีน่า ชูการีน่า ยัง ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แค่แตะเฉยๆ ชูการีน่า นั่น วันนี้เสียงสั้นมากนะ ปกติจะยาวนะ อย่างนี้เลย ชูการีน่า มานี่เร็ว อยู่นี่แน่นอน เย็บ จ๊ะเอ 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 ทางนี้ ชูการีน่า นั่นไง ออกมาแล้ว ฮายอ หิวไหม นอนทั้งวันเลยนะ ตัวอะไรเนี่ย นอนทั้งวันเลย ดู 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 เธอทำ หิวไหม หิวไหม หิวไหมจ๊ะ อึส อึส เราจะทำยังไงดี อึ๊บ อึ๊บ เปิดอยู่นะ แป๊บหนึ่งนะลูก ชูชู ชูชู นี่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  ชูชู นี่ฉี่มันนี่ฉี่ ชูชู ชู นั่นไง อร่อยมาก หิวใช่ไหม หิวใช่ไหม นอนทั้งวันเลย อ่ะ เอาอีกเนาะ เอาอีกเนาะ นี่ไง นี่ไง โอ้โห อร่อย อร่อย หมดเลย เร็วมาก โย อ่ะ เงี้ยวเงี้ยว อิ่มแล้วเหรอเงี้ยแน่คาบเลย อร่อยไหม สู้กล้องเหรอลูก โอ้โห นิ่งเลยเหรอ นิ่งเลยเหรอ กินดิกินดิ กินเลยลูก เออ เอออันนี้ไม่กินนะลูกนะ อ่ะอ่ะตกใจ กินต่อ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  กินต่อกินต่อกินต่อ กินต่อกินต่อ อิ่มแล้วเหรอ ไม่นิ่งเลยอ่ะ กินเลย อ่ะเอาสีเหลืองให้อ่ะสีเหลือง ชูชู ชู ชู ไม่กินเหรอลูก ไม่กินอ่ะอะไรวะ อ่ะ อิ่มแล้วเหรอ เนี่ย อืม กินหน่อยกินหน่อย กินหน่อยกินหน่อยเออ เออ อืมต้องกินในมือเขาด้วยนะ อืมโอเคโอเค สู้กล้องเนาะ นั่นแน่ เยี่ยนิ่งเลยอ่ะ เข้าเข้าบ้านไหม เข้าไหมเข้าไหม ชูชู เข้าไปแล้ว หลับต่อ ตะ <laughs> ชูชู ออกไปทางนู้นแล้ว ตาเอ๋อยู่ทางนี้เหรอ ทำอะไรอ่ะ เล่นซ่อนแอบเหรอ ไปเรื่อยเลยเนาะ ฮึ ไป ไป อืม นิ่งเลยอะลูก สู้กล้องนะเนี่ยเรา นี่นี่เป็นเป็นเป็น <laughs> มุดมุดมุดอีกแล้วอ่ะอ่ะ อ่ะ เอา นิ่งได้ขนาดนี้ ยูฮู ยู บ๊ายบาย